ภัยพิบัติที่เกิดขึ้น ได้สร้างความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นอย่างมาก ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในบางครั้ง ได้สร้างความสูญเสียหลายร้อยหลายพันชีวิตในคราวเดียว บางคนคิดว่าภัยพิบัติจะไม่เกิดขึ้นกับตัวเรา ชุมชนของเราอย่างแน่นอน จึงเป็นเหตุให้เกิดความประมาท ไม่คิดที่จะเตรียมความพร้อม ศึกษาหาความรู้ ในการป้องกันภัยพิบัติต่างๆที่จะเกิดขึ้น ดังนั้นจะขอแนะนำชุมชนตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในการเตรียมความพร้อมในการป้องกันภัยพิบัติต่างๆ ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อยู่ทางทิศตะวันตกของตัวอำเภอหัวหิน อยู่ห่างจากตัวอำเภอหัวหินประมาณ ห้าสิบสี่ กิโลเมตร อยู่ห่างจากตัวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร สภาพพื้นที่ลาดเชิงเขา มีแม่น้ำปราณบุรีไหลผ่านกลางตำบล มีภูเขาล้อมรอบทุกด้าน สภาพป่าเป็นป่าไม้ดิบแล้ง ป่าไม้ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่มาก สภาพภูมิอากาศ ในฤดูร้อนร้อนจัดอยู่ประมาณ สี่สิบ องศาเซลเซียส ในฤดูหนาวหนาวจัดอยู่ประมาณ สิบ องศาเซลเซียส ในฤดูฝนฝนจะตกหนักน้ำท่วมทุกปี ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่มีจำนวน สิบเอ็ด หมู่บ้าน จำนวนประชากร ห้าพันเก้าร้อยห้า คน การประกอบอาชีพด้านการเกษตร มีการปลูกสับปะรด ปลูกกล้วย ปลูกมะนาว ยางพารา ทุเรียน เงาะ ด้านการปศุสัตว์ มีการเลี้ยงโคนม โคเนื้อ แพะ ไก่ มีการรับจ้างบริษัทสับปะรดโรงงานโดนไทยแลนด์ มีการทำหัตถกรรมพื้นบ้าน ทอผ้าขาวม้า ทำกระดาษใยสับปะรด ราษฎรมีรายได้โดยเฉลี่ย ห้าหมื่นสองพัน บาทต่อคนต่อหัวต่อปี ข้อมูลจากจปท สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ประเภทของภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นในตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ ภัยจากอุทกภัย เนื่องจากฝนตกหนัก น้ำป่าไหลหลาก เข้าท่วมบริเวณบ้านเรือนราษฎร บริเวณแม่น้ำปราณบุรี ภัยพิบัติจากดินถล่ม บริเวณแม่น้ำปราณบุรีและแม่น้ำป่าละอู เนื่องจากน้ำในแม่น้ำมีความรุนแรง ทำให้เกิดกัดเซาะดินบริเวณริมแม่น้ำปราณบุรี และแม่น้ำป่าละอู ภัยพิบัติจากวาตภัย เนื่องจากลมพายุฤดูร้อน พัดบ้านเรือนราษฎรและพืชผลทางการเกษตรของราษฎรได้รับความเสียหาย ภัยพิบัติจากอัคคีภัย มีทั้งไฟไหม้บ้านเรือนราษฎร และไฟไหม้ป่า ในการเตรียมความพร้อมป้องกันภัย ได้จัดตั้งศูนย์ชุมชนเข้มแข็งป้องกันภัย ศูนย์อปพร ศูนย์กู้ชีพกู้ภัย โดยนายเอกธนาลิ้มเสรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ เป็นผู้อำนวยการศูนย์ มีคณะกรรมการดำเนินการทั้งเก้าฝ่าย ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา ได้จัดฝึกอบรมอปพรจำนวน สิบเอ็ด หมู่บ้าน จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน อบรมกู้ชีพกู้ภัย จำนวน ยี่สิบ คน อบรมชุมชนเข้มแข็งเตรียมความพร้อมป้องกันภัย จำนวน สองร้อย คน มีการฝึกซ้อมแผนป้องกันภัยพิบัติปีละ สองครั้ง มีการช่วยเหลือผู้ประสบภัย อุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย และอุบัติภัยบนท้องถนนมากกว่า หนึ่งพัน ราย จนได้รับรางวัลรวมพลคนกู้ชีพดีเด่น เขต หก และเขต เจ็ด ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวน ห้าสิบ ราย มีการต้อนรับผู้มาศึกษาดูงานจำนวน สามสิบ ครั้ง มีการเข้าร่วมประชุมทุกเดือน มีการฝึกอบรมด้านอาชีพให้กับชุมชนเข้มแข็งจำนวน สิบ ครั้ง ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จในการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติโดยอาศัยชุมชน โดยอาศัยความร่วมมือของชุมชน การทำประชาคม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหา และร่วมรับผลประโยชน์ โดยอาศัยชุมชนเป็นฐาน ชุมชนต้องมีการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ ชุมชนต้องมีความกินดี อยู่ดี มีฐานะที่ดี ชุมชนต้องมีสังคมที่ดี เอื้ออารี รักสามัคคี ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ชุมชนต้องมีการเมืองที่ดี ผู้นำและประชาชน ต้องมีความซื่อสัตย์ สุจริต ยุติธรรม จริยธรรม โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชุมชน เมื่อชุมชนใดมีเศรษฐกิจ สังคม การเมือง และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติเป็นอย่างดี มีความรักและหวงแหนชุมชนของตนเอง โดยมีความพร้อมที่จะรักษาชุมชนของตนเอง ไม่ให้เกิดความเสี่ยงจากภัยพิบัติต่างๆ ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมในการป้องกันภัยพิบัติ และบรรเทาสาธารณภัย โดยอาศัยชุมชนเป็นฐานที่ดีและยั่งยืน ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ จะไม่ยอมให้ภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้น มาทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง ที่พวกเราร่วมกันสร้าง ด้วยความยากลำบาก พวกเราจะช่วยเหลือ รักษา ชีวิต ทรัพย์สิน และทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ ให้อยู่อย่างยั่งยืนตลอดไป